สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการบันทึกซื้อสดใน Application Crystal POS กันนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วไปที่หัวข้อซื้อค่ะ เลือกเมนูซื้อสดนะคะ เสร็จแล้วใส่เลขที่อ้างอิงในบิลซื้อค่ะ เราไม่ได้ทำใบสั่งซื้อไว้ก็ข้ามไป และใส่วันที่สั่งซื้อนะคะ เลือกผู้จำหน่ายที่ไอคอนแคตตาล็อกด้านขวามือค่ะ วันนี้เราจะเลือกเป็น Herbs Beauty นะคะ เสร็จแล้วเลือกสินค้าที่ไอคอนรูปกล่องด้านขวามือเหมือนกันค่ะ เราสั่งซื้อสินค้าไหนให้กดที่ดินสอที่ช่องสินค้านั้นนะคะ แล้วใส่จำนวนสินค้าที่สั่งซื้อลงไปค่ะ ถ้าต้องการสั่งซื้อสินค้าเพิ่ม สามารถสั่งซื้อได้ตรงนี้เลยนะคะ แต่ถ้าไม่ได้ซื้อเพิ่ม ให้เลือกรูปลูกศรริมซ้ายมือค่ะ เพื่อตรวจสอบความถูกต้องของรายการสินค้า เราสั่งสุภาพรผงสมุนไพรจำนวน 80 ซอง เป็นเงิน 1,520 บาทนะคะ ได้ส่วนลด 2% เป็นเงิน 30 บาท 40 สตางค์ ยอดเงินสุทธิหลังหักส่วนลดเป็นเงิน 1,489 บาท 60 สตางค์นะคะ ใส่ยอดเงินสุทธิที่ช่องเงินสดนะคะ เป็นเงิน 1,489 บาท 60 สตางค์ค่ะ เมื่อข้อมูลถูกต้อง กดเครื่องหมายถูกด้านมุมบนขวามือเพื่อบันทึกรายการซื้อสดนะคะ เท่านี้ก็เสร็จแล้ว ขอบคุณค่ะ